หนึ่ง สอง สาม สุณาตุเม ภันเต สังโฆ โย โส สังเฆนะ ติจีวเรนะ อวิปปวาโส สัมมโต ยดิ สังฆัสสะ ปัตตะกลัง ตังโฆ ตัง ติจีวเรนะ อวิปปวาสัง สมุหเนยะ เอสา ญติ สุณาตุเม ภันเต สังโฆ โย โส สังเฆนะ ติจีวเรนะ อวิปปวาโส สัมมโต ตังโฆ ตัง ติจีวเรนะ อวิปปวาสัง สมุหนติ ยัสสายสมโต ขมติ เอตัสสะ ติจีวเรนะ อวิปปวาสัสสะ สมุฆาโต โส ตุณหัสสะ ยัสสะ นะ ขมติ โส ภาเสยะ สมุหโต โส สังเฆนะ ติจีวเรนะ อวิปปวาโส ขมติ สังฆัสสะ ตัสมา ตุณหี เอวะเมตัง ธารยามิ สุณาตุเม ภันเต สังโฆ ยาสา สังเฆนะ สีมาสมตา สมานสังวาสา เอกโปสถา ยดิ สังฆัสสะ ปัตตะกลัง ตังโฆ ตัง สีมัง สมุหเนยะ สมานสังวาสัง เอกโปสถัง เอสา ญติ สุณาตุเม ภันเต สังโฆ ยาสา สังเฆนะ สีมาสมตา สมานสังวาสา เอกโปสถา สังโฆ ตัง สีมัง สมุหนติ สมานสังวาสัง เอกโปสถัง ยัสสายสมโต ขมติ เอติสา สีมายะ สมานสังวาสายะ เอกโปสถายะ สมุฆาโต โส ตุณหัสสะ ยัสสะ นะ ขมติ โส ภาเสยะ สมุหตาสา สีมาสังเฆนะ สมานสังวาสา เอกโปสถา ขมติ สังฆัสสะ ตัสมา ตุณหี เอวะเมตัง ธารยามิ สาธุ สาธุ
สุณาตุเม ภันเต สังโฆ โย โส สังเฆนะ ติจีวเรนะ อวิปปวาโส สัมมโต ยดิ สังฆัสสะ ปัตตะกลัง สังโฆ ตัง ติจีวเรนะ อวิปปวาสัง สมุหเนยะ เอสา ญติ สุณาตุเม ภันเต สังโฆ โย โส สังเฆนะ ติจีวเรนะ อวิปปวาโส สัมมโต สังโฆตังติจิวเรนะอวิปวาสังสมุหนติยาสายสมโตขมติเอตาสาติจิวเรนะอวิปวาสสะสมุขาโตโสตุนหัสสะยสสะนังขมติโสภาเสยะสมุหโตโสสังเคนะติจิวเรนะอวิปวาโสขมติสังคสะตัสมาตุนหิเอวเมดังธารยามิ สุนาตุเมภันเตสังโฆยาสาสังเคนะสีมาสมตาสมานสังวาสาเอกุโปสทา ยดิสังคสาปตะกลังสังโฆตังสีมังสมุหเนยะสมานสังวาสังเอกุโปสทังเอสายติสุนาตุเมภันเตสังโฆยาสาสังเคนะสีมาสมตาสมานสังวาสาเอกุโปสทาสังโฆตังสีมังสมุหนติสมานสังวาสังเอกุโปสทังยสายสมโตขมติเอติสาสีมายะสมานสังวาสายะเอกุโปสทายะสมุขาโตโสตุนหัสสะ ยสดักขมติโสภาเสยะสมุหตาสาสีมาสังเคนะสมานสังวาสาเอกุโปสทาขมติสังคสะตัสมาตุนหิ เอวเมตังธารยามิ
ตัสมาตุนหี
สาธุสาธุ 1 2 3สุนาตุเมภันเตสังโฆโยโสสังเคนะติจิวเรนะอวิปวาโสสัมมโตยดิสังฆสะปตะกลังสังโฆตังติจิวเรนะอวิปวาสังสมุหเนยะเอสายติสุนาตุเมภันเตสังโฆโยโสสังเคนะติจิวเรนะอวิปวาโสสัมมโตตังโฆ ตังติจิวเรนะ
สังโฆ ตังติวเจนะ
อวิปวาสังสมุหนติยสายสมโตขมติเอตัสสะติจิวเรนะอวิปวาสัสสะสมุขาโตโสตุนหัสสะยสะนกมติโสภาเสยะสมุหโตโสสังเคนะติจิวเรนะอวิปวาโสขมติสังฆสะตัสมาตุนหีเอปะเมตังดารยามิ สุนาตุเมภันเตสังโฆยาสาสังเคนะสีมาสัมมตา Samānasaṃvāsaṃ ekuposathaṃ esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, yā sā saṅghena sīmā samatā samānasaṃvāsā ekuposathā, saṅgho taṃ sīmaṃ samuhanati. Samānasaṃvāsaṃ ekuposathaṃ yassāyasmato khamati, etisā sīmāya samānasaṃvāsāya ekuposathāya samuggāto, so tuṇhassa, yassa na khamati, so bhāseyya. Samuhatā sā sīmā saṅghena samānasaṃvāsā ekuposathā khamati saṅghassa, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Sādhu, sādhu.
เสร็จแล้ว จะเสร็จแล้ว
สอง สาม Suṇātu me bhante saṅgho, yo so saṅghena ticīvarena avippavāso sammatto, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho taṃ ticīvarena avippavāsaṃ samuhaneyya, esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, yo so saṅghena ticīvarena avippavāso sammatto, saṅgho taṃ ticīvarena avippavāsaṃ samuhanati, yassāyasmato khamati, sa ticīvarena avippavāsassa samuggāto, so tuṇhassa, yassa na khamati, so bhāseyya. Samuhato so saṅghena ticīvarena avippavāso khamati saṅghassa, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Suṇātu me bhante saṅgho, yā sā saṅghena sīmā samatā samānasaṃvāsā ekuposathā, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho taṃ sīmaṃ samuhaneyya, samānasaṃvāsaṃ ekuposathaṃ, esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, yā sā saṅghena sīmā samatā samānasaṃvāsā ekuposathā, saṅgho taṃ sīmaṃ samuhanati, samānasaṃvāsaṃ ekuposathaṃ, yassāyasmato khamati, etisā sīmāya samānasaṃvāsāya ekuposathāya samuggāto, so tuṇhassa, yassa na khamati, so bhāseyya. Samuhatā sā sīmā saṅghena samānasaṃvāsā ekuposathā khamati saṅghassa, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi.
Sādhu, sādhu.
อ้าว หนึ่ง สอง สาม Suṇātu me bhante saṅgho, yo so saṅghena tīcīvarena avippavāso sammato, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho taṃ tīcīvarena avippavāsaṃ sammuhaneyya, esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, yo so saṅghena tīcīvarena avippavāso sammato, saṅgho taṃ tīcīvarena avippavāsaṃ sammuhanati. Yassāyasmato khamati, etassa tīcīvarena avippavāsassa samuggāto, so tuṇhassa, yassa na khamati, so bhāseyya. Sammuhato so saṅghena tīcīvarena avippavāso khamati saṅghassa, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Suṇātu me bhante saṅgho, yā sā saṅghena sīmā sammatā samānasaṃvāsā ekuposathā, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho taṃ sīmaṃ sammuhaneyya, samānasaṃvāsaṃ ekuposathaṃ, esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, yā sā saṅghena sīmā sammatā samānasaṃvāsā ekuposathā, saṅgho taṃ sīmaṃ sammuhanati, samānasaṃvāsaṃ ekuposathaṃ, yassāyasmato khamati, etisā sīmāya samānasaṃvāsāya ekuposathāya samuggāto, so tuṇhassa, yassa na khamati, so bhāseyya. Sammuhatā sā sīmā saṅghena samānasaṃvāsā ekuposathā khamati saṅghassa, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Sādhu, sādhu.
อย่าลืมติดกันนะ
Suṇātu me bhante saṅgho, yo so saṅghena tīcīvarena avippavāso pattakallaṃ, saṅgho tīcīvarena avippavāsaṃ, esā.
Suṇātu
me bhante saṅgho, yo so saṅghena tīcīvarena avippavāso sammato, saṅgho taṃ tīcīvarena avippavāsaṃ sammuhanati.
Samuhhanati.
Yassāyasmato khamati, etassa tīcīvarena avippavāsaṃ So tuṇhassa, yassa na khamati, so bhā samuhato so saṅghena ticīvarena khamati saṅghassa, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Suṇātu me bhante saṅgho, yā saṅghena sīmā samatā samānasaṃvāsā eka yadi saṅghassa pattakallaṃ saṅgho taṃ sīmaṃ samuhaneyya, samānasaṃvāsaṃ ekuposathaṃ, esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, yā sā saṅghena sīmā samatā samānasaṃvāsā ekuposathaṃ saṅgho sīmaṃ samuhanati, samānasaṃvāsaṃ ekuposathaṃ, yassāyasmati etisā sīmāya samānasaṃvāsāya ekuposathāya samuggāto, so tuṇhassa, yassa na khamati, so bhāseyya. Samuhatā sā sīmā saṅghena samānasaṃvāsā ekuposathā khamati saṅghassa, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi.
Suṇātu
me bhante saṅgho, yā sā saṅghena sīmā samatā samānasaṃvāsā ekuposathā
yadi
saṅghassa pattakallaṃ saṅgho taṃ sīmaṃ samuhaneyya, samānasaṃvāsaṃ ekuposathaṃ, esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, yā sā saṅghena sīmā samatā samānasaṃvāsā ekuposathā saṅgho taṃ sīmaṃ samuhanati, samānasaṃvāsaṃ ekuposathaṃ, yassāyasmato khamati, etisā sīmāya samānasaṃvāsāya ekuposathāya samuggāto, so tuṇhassa, yassa na khamati, so bhāseyya. Samuhatā sā sīmā saṅghena samānasaṃvāsā ekuposathā khamati saṅghassa, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi.
สาธุ สาธุ หนึ่ง สอง สาม Suṇātu me bhante saṅgho, yo so saṅghena ticīvarena avippavāso sammato, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho taṃ ticīvarena avippavāsaṃ samuhaneyya, esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, yo so saṅghena ticīvarena avippavāso sammato, saṅgho taṃ ticīvarena avippavāsaṃ samuhanati, yassāyasmato khamati, etassa ticīvarena avippavāsassa samuggāto, so tuṇhassa, yassa na khamati, so bhāseyya. Samuhato so Saṅghena ticīvarena avippavāso khamati saṅghassa, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Suṇātu me bhante saṅgho, yā sā saṅghena sammatā samānasaṃvāsā ekuposathā, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho taṃ sīmaṃ samūhaneyya, samānasaṃvāsaṃ ekuposathaṃ, esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, yā sā saṅghena sīmā sammatā samānasaṃvāsā
ekuposathā.
Ekuposathā, saṅgho taṃ sīmaṃ samūhanati, samānasaṃvāsaṃ ekuposathaṃ, yassāyasmato khamati, etisā sīmāya samānasaṃvāsāya ekuposathāya samuggāto, so tuṇhassa, yassa nakkhamati, so bhāseyya. Samuhatā sā sīmā saṅghena samānasaṃvāsā ekuposathā khamati saṅghassa, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi.